พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ที่อยู่ในมือพลนะครับ Delight Plus Stevia Light Sugar นะครับ ตัวนี้นะครับหวานแบบธรรมชาติจริงๆครับ ส่วนผสมของเขาเนี่ยจะเป็นน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะครับ ผสมกับสารจากหญ้าหวานธรรมชาตินะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าเวลาที่เราใช้นะครับ เราจะใช้ปริมาณน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราเคยใช้ในเครื่องดื่มในของหวานในอาหารคาวของเรานะครับ และผลที่เราได้นะครับก็คือแคลอรี่น้อยลงไปด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แคลอรี่น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังหวานเท่าเดิม วันนี้เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับในการปรุง Coffee Panna Cotta ของเราครับ ในสูตรนี้เราใช้เจลาตินแบบผง หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ถ้าเผื่อเราจะใช้เป็นแบบแผ่นนะครับ ก็ใช้ทั้งหมด สาม แผ่นด้วยกัน นอกจากนั้นนะครับเราก็มีส่วนประกอบของครีมนะครับ เดี๋ยวพลจะใส่ลงไปในหม้อเลยครับ ตามด้วยกลิ่นหอมของวานิลาครับ สำหรับน้ำตาลนะครับ สูตรนี้เนี่ยแต่เดิมพลใช้น้ำตาลทรายทั่วไปเราใช้ทั้งหมด หกสิบ กรัม แต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็น Delight Plus Stevia Light Sugar นะครับ ผลลดเหลือเพียงแค่ สามสิบ กรัมเท่านั้นครับ การที่เราลดน้ำตาลลงนะครับ นั่นหมายความว่าขนมตัวนี้หวานเท่ากับที่เราเคยรับประทาน แต่เราได้แคลอรี่ที่น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวพลจะนำส่วนประกอบของครีม แล้วก็ Delight Plus ไปตั้งไฟครับ เราใช้ไฟอย่าร้อนมากนะครับ ใช้ไฟต่ำถึงกลาง คนส่วนผสมนะครับ ให้ตัว Delight Plus Stevia Light Sugar ละลายดีครับ ในสูตรนี้นะครับ เราใช้วิปครีมกับส่วนของนมสดเท่ากัน ถ้าสำหรับคนที่ชอบให้เนื้อของพานาคอตต้าของเราเนี่ยมันๆ ก็ไปลดนมเพิ่มครีม ถ้าคนที่ไม่ชอบมันมากเกินไป ก็ไปลดครีมแล้วก็เพิ่มนมได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับ เดือดแล้วนะครับ พลปิดไฟครับ ยกออกจากความร้อนนะครับ คนนะครับให้ความร้อนลดลงเล็กน้อยนะครับ ใส่ผงกาแฟเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวกาแฟเนี่ยความเข้มข้นก็ปรับได้ตามที่เราชอบเลยครับ ผงกาแฟของเราละลายแล้วนะครับ กลับมาดูที่ตัวเจลาตินนะครับ เราใส่น้ำไว้เขาจะดูดน้ำลงไปนะครับเราจะเอาเจลาตินที่ดูดน้ำดีแล้วใส่ลงไปครับ ความร้อนนะครับจะทำให้เจลาตินค่อยๆละลายครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะลดความร้อนของเขาลงใส่นมลงไปเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของพานาคอตต้านะครับ เพื่อให้มั่นใจนะครับว่าเนื้อพานาคอตต้าของเราเนียนดี เดี๋ยวเราจะกรองอีกรอบครับ ที่เหลือนะครับเราก็แบ่งใส่พิมพ์ตามที่เราต้องการเลย การแช่เย็นให้เซ็ตตัวนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของพานาคอตต้าของเราครับ เราแช่ที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับในระหว่างที่เรารอให้พานาคอตต้าของเราเซ็ตตัวเราจะมาทำซอสนะครับรส coffee caramel นะครับเพื่อรับประทานคู่กันครับ ใช้ Delight Plus Stevia Light Sugar นะครับ สามสิบ กรัม ใส่ลงไปเลยครับ ใส่น้ำสะอาดตามลงไปครับผม ตั้งไฟครับ พอเขาเป็นคาราเมลแล้วนะครับ ปิดไฟครับ ใส่ครีมลงไปครับ ใส่ลงไปทีละน้อยนะครับ คาราเมลของเรานะครับ ตอนนี้ยังร้อนอยู่มากนะครับ จะดูเหลวนิดหนึ่ง เวลาที่เราเสิร์ฟเนี่ยเราต้องเสิร์ฟเย็นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเสิร์ฟร้อนไปโดน Panna Cotta ของเราปุ๊บละลายเลย เพิ่มกลิ่นกาแฟเข้าไปในตัวคาราเมลนะครับ ใช้ไม่เยอะนะครับ นิดเดียวพอครับ ถ้าเวลาที่ตัวคาราเมลของเราเย็นลงนะครับ แล้วดูเหมือนว่าเขาจะแข็งนะครับ เพื่อนๆสามารถเพิ่มวิปครีมเข้าไปได้นะครับ ไม่ต้องคอยให้มันเย็นสนิทและแข็งเป็นทอฟฟี่นะครับ ใส่ผงกาแฟเข้าไปแล้วนะครับ บี้ๆด้วยนะครับ ใช้กาแฟที่ผงละเอียดนะครับ จะทำให้ละลายได้ง่าย เอาละครับ คอฟฟี่คาราเมลของเรานะครับ สีสวยมากทีเดียวครับ ทั้งหมดนะครับพลใส่วิปครีมลงไปประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงนะครับ เชื่อว่าพอคาราเมลเย็นลงเนี่ย Panna Cotta ของเราก็เซ็ตตัวดีเช่นเดียวกันครับ เอาละครับ Panna Cotta ของเราเซ็ตตัวแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันอยากจะให้กลับมาดูที่ซอสคาราเมลนะครับณตอนนี้ส่วนประกอบของเขาเนี่ยหนาเกินไปครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เติมวิปปิ้งครีมได้เลยครับ การเติมวิปปิ้งครีมตอนนี้เป็นการปรับเนื้อสัมผัสให้เขามีลักษณะเป็นซอสนะครับเราใช้ช้อนคนนะครับ อย่าใช้ตะกร้อนะครับ ถ้าเปิดตะกร้อเนี่ยเขาจะกลายเป็นมูสนะครับเอาครับ ผมซอสใช้ได้แล้วครับ ทีนี้กลับมาที่ตัว Panna Cotta ของเรา วิธีการเอาออกจากพิมพ์นะครับ เราใช้น้ำอุ่นนะครับ จุ่มเล็กน้อยก็พอนะครับ อย่านานนะครับ แค่ให้พอรอบข้างเขาอุ่นๆนะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ คนซอสให้เนียนดีนะครับ เนื่องจากว่า Panna Cotta เขาเซตตัวด้วยเจลาตินและก็ความเย็นนะครับ ดังนั้นเมื่อเรานำออกจากตู้เย็นแนะนำอย่าทิ้งไว้นานนะครับ รับประทานเย็นๆอร่อยที่สุดแล้วครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ